สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาดูตัวนี้คือมอเตอร์ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะคะ มอเตอร์สองแรงนะคะ ตัวนี้เวลาเข้าโหลดแล้วจะสตาร์ทไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูกันว่าเป็นที่อะไรเนาะ มอเตอร์จะใช้ได้บ้าง ใช้ไม่ได้บ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นทุกครั้งนะคะเนาะ คือมอเตอร์มีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เรามาเริ่มจากการเช็คคาปาก่อนนะคะ ขออภัยเสียงรบกวนด้วยนะคะ
ตัวนี้เป็นสายไฟเข้านะครับ
นี่คือ terminal นะคะ นี่คือปลั๊กสายไฟ
อ่า
สายไฟเข้านะคะ
เราก็จะมาวัดดูนะครับว่ากดลวดมัน ปกติไหม
เดี๋ยวดูที่หน้าปัดด้วยนะคะ ต้องลองยกขึ้นอีกหน่อย โอเคค่ะ
อ่าตัวนี้ขดลวดใช้ได้นะครับ
ขดลวดใช้ได้นะคะ มอเตอร์ไม่ได้ไหม้นะคะแต่ว่า
แต่ว่า เรายังไม่ได้แยกนะแต่เราวัดโดยรวม
ช่างทองบอกว่าเรายังไม่ได้แยกนะคะ เราวัดโดยรวมเนาะ
อ่าเนี่ยนะเนี่ย อ่าเนี่ยมีมีไฟรั่วนะครับ
นี่ค่ะ มีไฟรั่วนะ เดี๋ยวยกค่ะ
จริงๆจริงๆชุดนี้มันมันต้องไม่รั่วนะ
ชุดนี้มันต้องไม่รั่ว เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มองที่มิเตอร์ด้วยนะคะทุกคน มิเตอร์ค่ะ นี่คือมีไฟรั่วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูว่าสาเหตุเพราะอะไรนะคะ
อืมแต่ว่าอาการรั่ว
ถือว่าปิดปกติ
อาการรั่วแบบสวิงเนี่ย น่าจะเป็นการรั่วจากคาปาซิเตอร์นะครับ
ถ้าอาการรั่วเหมือนที่ช่างทอง วัดให้ดูคืออาการรั่วแบบสวิงนะคะ ก็จะมาจากคาปาซิเตอร์แน่นอนค่ะเนาะ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเรามาดูกัน
เดี๋ยวเราลองมอเตอร์แล้วก็ลองวัดกระแสดูนะ
ช่างทองบอกว่าเดี๋ยวเรามาลองมอเตอร์แล้วก็ลองวัดกระแสดูนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ เราแค่เช็คนะคะ แล้วก็มาวัดกระแสก่อนที่เราจะทำการซ่อมนะคะ มอเตอร์วิ่งแล้วค่ะ
อืม ตัวนี้กินอยู่ที่ศูนย์นะครับตัวนี้เป็นคาปาคาปา run นะ
คาปา run กินอยู่ที่ศูนย์ คาปาสตาร์ทกินอยู่ที่
ศูนย์เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมีหน้ามันมีหน้าที่สตาร์ทแล้วก็จะไฟก็จะหายไป
ศูนย์เหมือนกันนะคะ
แต่ตัวนี้สังเกตว่ามันจะไม่มีค่าแอมป์นะครับ
ตัวคาปา run มันจะต้องมีค่าแอมป์นะคะ ส่วนคาปาสตาร์ทจะมีหน้าที่สตาร์ท พอสตาร์ทเสร็จเขาก็จะเป็นศูนย์ถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าคาปา run ตัวนี้เรามาวัดที่สายไฟนะคะ
ตัวนี้ ตัวนี้กินอยู่ที่สิบแอมป์นะครับ
กินอยู่ที่สิบแอมป์นะคะ
เห็นไหม
เห็นไหมคะ
สิบแอมป์นะครับ
อ่า สิบแอมป์นะคะ
ก่อนนะครับ ก็คือ ตรงนี้มันมี มันมีอยู่สองอย่างนะ ก็คือ ตัวสายนี่ร้อนเลยนะครับ เพราะว่ามันกินแอมป์เยอะนะ
ตัวสายร้อนเลยนะคะ เพราะว่ามันกินแอมป์ค่อนข้างเยอะนะคะ ช่างทองบอกนะ
แล้วก็
ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนคาปาเลย
เราจะมาหาหาจุดก่อนนะครับ จุดรั่วก่อนนะ
อ๋อ ช่างทองจะหาจุดรั่วให้ก่อนนะคะ
รั่วแล้วก็
ก็ให้สันนิษฐานไว้ว่าเป็นคาปาเนาะ เราก็จะมาหาจุดรั่วกันค่ะ ช่างทองจะมาเช็คให้ดูเลยนะคะ
เราจะดูว่ามันรั่วตรงไหน ใช่ที่นะ
ช่างทองบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่ามันรั่วตรงไหนนะคะ
อ่า
นี่คือคาปารันนะคะ
นี่นะครับ เจอแล้วนะครับ สาเหตุนะ ตัวนี้รั่วนะครับ
คาปารันรั่วนะคะ แล้วก็ โอ้ เห็นไหมคะ
เนี่ยครับครับว่า
ตำแหน่งแล้วก็การเสียดสีคล้ายๆกันเลยเห็นไหมคะเนาะ
นี่นะ มันมีไฟรั่วออกมานะครับ แล้วมีรอยช็อตด้วยนะ
มีรอยช็อต เดี๋ยวแม่ช่างจะถ่ายให้ดูตรงรอยช็อต แต่ตอนนี้เรามาดูที่สภาพของคาปาซิเตอร์ก่อนนะคะ
ก็คือถ้า ถ้าเรามองเราจะเห็นแต่ด้านนี้นะ ด้านนี้ปกตินะครับ
เนี่ยค่ะ เขาจะวางอยู่ด้านนี้เนาะ
อ่าแต่พอหันตัวนี้มาเห็นรอยช็อตเลยนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ
เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เนาะ เห็นไหม
อ่า ก็จะสองมุมนะ ที่ ที่มุมที่มันชนนะครับ เหลี่ยมที่มันชน รู้สึกว่า ตัวนี้จะช็อตระเบิดเลยนะครับ สังเกตดูนะ ตรง ตรงนี้มันไม่ใช่รูธรรมชาตินะครับ เป็นรูที่เขาช็อตนะ
ตรงเนี้ยคือช็อตจนระเบิดออกมาเลยนะคะ คาปาซิเตอร์ระเบิดทะลุ ตัวโครมนี่ออกมาเลยเนาะ
ครับ
ถือว่าแรงมากนะคะ
อ่าทีนี้
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวช่างทองจะวางให้ดูเห็นไหมคะ นะคะลักษณะ
เราก็จะมาสรุป
เดี๋ยวช่างทองจะมาสรุป
สรุปให้ฟังนะครับ ก็คือ อันเนี้ย ก็คือตัวนี้เสื่อม ตัวนี้เสื่อมนะครับ มันปล่อยให้ตัวนี้ทำงานตัวเดียวนะครับ ก็เท่ากับว่ามันมีอุปกรณ์อยู่สามชิ้นที่มันจะช่วยกันทำงานนะ อุปกรณ์ เออสองในสามเนี่ย มัน มันไม่ปกตินะครับ ตัวนี้เสื่อม ตัวนี้ก็เสื่อมนะครับ อ่า มอเตอร์ ทำงานหนักอยู่ตัวเดียวนะครับ
มอเตอร์ใช้ได้อยู่ตัวเดียวนะคะเนาะเขาต้องทำงานควบคู่กันสามอุปกรณ์เนาะแต่ว่าได้เสื่อมไปสองอุปกรณ์นะคะก็ใช้ได้แค่มอเตอร์ตัวเดียวถ้าใช้ถ้ายังฝืนใช้อยู่มอเตอร์ก็จะไหม้นะคะเนาะแต่ว่าลูกค้านำมาหาช่างได้ทันควันพอดีเลยนะคะเนาะมา
เราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ
มาเช็ค นี่คือคาปาซิเตอร์ตัวใหม่นะคะซึ่งค่ะเดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนคาปาซิเตอร์เลยนะคะ
ตัวนี้วางลงไปได้เลยนะครับ ฉนวนและเปลือกมันกับข้างในมันจะไม่เกี่ยวกันนะ ยกเว้นมันทะลุแบบนี้นะครับ
ยกเว้นมันทะลุแบบของเดิมเขานะคะช่างทองบอกว่าสามารถวางลงไปได้เลยนะคะฉนวนไม่เกี่ยวนะคะเนาะเขาจะมี safety มาแล้ว
อ่า ข้างในเขาจะมีฉนวนของเขาอยู่แล้วนะครับ
ข้างในจะจะมีฉนวนของเขาอยู่แล้วนะคะสำหรับคาปา run นะคะตัวนี้เนาะและตัวนี้คาปาสตาร์ทนะคะคาปาสตาร์ทจะมีหน้าที่สตาร์ทซึ่งระเบิดเลยนะคะถือว่ารุนแรงมากนะคะเนี่ยถึงขนาดคาปาสตาร์ทระเบิดเนาะเขาสตาร์ทออกตัวไม่ได้มันก็ระเบิดเลยนะคะค่ะแต่มอเตอร์ยังใช้ได้อยู่นะคะก็ยังโชคดีที่มอเตอร์ยังไม่ไหม้เนาะค่ะซึ่งถ้า เอฟ ซี ที่ใช้มอเตอร์ไฟบ้านอยู่นะคะแล้วมีอาการเหมือนที่เมียช่างบอกนะคะซึ่งยังใช้งานได้อยู่นะแต่จะใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างสะดุดใช้ใช้ไปแล้วสะดุดให้เรามาเช็คคาปาเลยนะคะถอดออกตามที่ช่างทองถอดเนาะแล้วก็จับคาปาซิเตอร์ค่ะหมุนดูนะคะ
ตัวใหม่มันอาจจะค่อนข้างเล็กกว่าตัว ตัวที่ติดมากับเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้การพันให้มันรูปร่างมันใกล้เคียงกันนะครับ
อ๋อเดี๋ยวช่างทองจะใช้การพันเนาะเพื่อให้รูปร่างมันใกล้เคียงกันเพื่อตัว safe เนี่ยค่ะเขาจะได้ safe ได้แน่นเนาะเวลาทำงานจะได้ไม่มีปัญหานะคะส่วนขั้นตอนการเปลี่ยนก็ไม่ยุ่งยากนะคะซึ่งคลิปนี้ เอฟ ซี สามารถทำตามได้เลยนะคะถ้าใครมีมอเตอร์ก็หมั่นดูแลรักษานะคะแล้วก็ให้ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะมอเตอร์จะได้ไม่ไหม้นะคะเพราะถ้ามอเตอร์ไหม้งานยาวเลยค่ะต้องรอให้ช่างพันมอเตอร์แถมงานเราก็จะไม่เดินเพราะว่ามอเตอร์ไม่มีเนาะมอเตอร์ต้องส่งซ่อมอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราบำรุงดูแลรักษานะคะโดยการเช็คคาปานะคะถ้ามอเตอร์สะดุดหรือมอเตอร์มีปัญหาซึ่งปัญหาแค่นิดเดียวนะคะไม่ต้องรอให้เขามีปัญหาเยอะนะคะเราก็มาเช็คได้เลยเนาะส่วนคาปาเนี่ยมีวิธีเช็คหลายวิธีมากๆเมียช่างได้ทำคลิปไว้อยู่นะคะเดี๋ยวจะแปะตัว ไอ ไว้ให้นะคะกดไปที่ตัว ไอ ก็จะมีวิธีเช็คคาปาวิธีเลือกคาปานะคะแล้วก็คาปามีหน้าที่อะไรบ้างนะคะตอนนี้ช่างทองกำลัง save อยู่นะคะให้มันเข้ากับของเดิมเนาะหรือว่าใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนะคะ
อืม นี่นะฮะ มอเตอร์เซฟ อ่า โอเคนะครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูนะคะ ให้ช่างเขาติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมาลองดูค่ะว่าค่าเขาจะ ขึ้นประมาณไหนนะคะ ค่าจะ สามารถคงที่เท่าเดิมเหมือนมอเตอร์ปกติใช้งานได้ทั่วไปไหมนะคะ นี่คือคาปาตัวเก่านะคะ ซึ่งถ้าเราไม่หมุนดูนะคะ เราจะไม่เห็นความเสียหายเลยนะคะ ก็ อยากแนะนำ เอฟ ซี ก็คือหมั่นตรวจเช็คบ่อยๆนะคะ ต้องย้ำหางปลาใหม่นะคะ
ก็ติดให้นะครับ โอเค อืม
เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งตัว อ๋อ ตัวนี้ก็เสียบได้เลย ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่างทองก็จะมาลองเลยค่ะ เสร็จแล้ว
ส่วนขั้นตอนการลองก็ ให้เราใช้สายพานดึงไว้นะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้สายพานดึงตัวโมเล่ไว้นะคะ การใช้สายพานดึงถ้ามอเตอร์สตาร์ทไม่ได้เขาจะหยุดเลยนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดู
อยู่ที่หกแอมป์
กินอยู่ที่หกแอมป์นะคะ
หกแอมป์ นี่ก็จะศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดสาม
นี่ค่ะ เนาะ จากเมื่อกี้มันไม่ขึ้นเลยนะคะ ตัวคาปารันเนาะ เป็นศูนย์เนาะเมื่อกี้นะคะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะ ตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วนะคะ
อ๋อ ตัวนี้สามแอมป์ครับ สามแอมป์ พอดีไปวัดที่หกร้อย ตัวนี้ สามจุดเจ็ด แอมป์นะครับ จากที่ตอนแรกมันเป็นศูนย์นะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้มันช่วยกันทำงานแล้วนะครับ ซึ่งตอนแรกมันจะให้มอเตอร์ทำงานตัวเดียวนะ ภาระก็จะตกไปอยู่ที่มอเตอร์นะ ตอนนี้มันก็ช่วยกันทำงานก็ เท่ากับว่าระบบก็สมบูรณ์แบบแล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้มีหน้าที่สตาร์ทครับ
ตอนนี้เขาก็จะหยุดทำงานแล้วนะคะสำหรับคาปาสตาร์ทนะ
อืม
ส่วนถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับระบบคาปาเดี๋ยวช่างจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีการอธิบายเกี่ยวกับคาปาซิเตอร์ไว้แบบละเอียดเลยค่ะ ก็เข้าไปรับชมได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ เมียช่างก็ลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เมียช่างด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ